เมื่อกี้เขาถามว่า พี่แพรรี่สร้างบ้านอยู่นั่นเหรอ เติมตัวเลขเยอะแท้ <laughs> เอาว่าแกมีเงินเยอะจริงอ่ะฟอร์ดเห็นอ่ะ ก็ฟอร์ดเห็นจริงอ่ะว่าแกมีเงินเป็นร้อยล้านอ่ะ ไม่ได้เวอร์นะ มีฟอร์ดคนเดียวที่เห็น ใช่ ดูสิว่าแกไว้ใจฟอร์ดขนาดไหนฟอร์ดเห็นอ่ะ เออ คนอื่นแกไม่ได้ให้ดูนะ ขนาดแม่ยังไม่เห็นเลยฟอร์ดได้เห็นอ่ะทุกคนก็ลองคิดดูสิอ่ะ ไม่ได้โกหกอันนี้ผมพูดจริงๆพี่เลยเดาไม่ออกว่าฟอร์ดพูดจริงหรือพูดเล่นเอาฟอร์ดพูดจริงๆฟอร์ดเคยเห็น แกเปิดให้ฟอร์ดดูจริงๆนะ ใช่ มีแบบ พูดได้ไหมทองคำแท่งอะไรเงี้ยเต็มเลย ใช่ เยอะมาก เอาฟอร์ดจะโกหกทำไมล่ะ งั้นเอามายืมซื้อข้าวอู้ ยากอยู่นะพี่แพรรี่เขาแบบ ไม่ให้หรอกเจดาเพราะว่าเขาจะเอามาขอฟอร์ด ข้าวเหนียวหมูปิ้งฟอร์ดก็บอกพี่แพรรี่ว่าเออพี่แพรรี่ถ้าจะมาขอฟอร์ดอะฟอร์ดขอแบบประมาณ100 ล้านนะถ้าแบบถ้าไม่ได้ก็โอเคเดี๋ยวช่วยกันหาไปก่อน <laughs> เออ ช่วยกันหาไปก่อนฟอร์ดก็เลยบอกว่าแม่อารมณ์100 ล้านอ่ะถ้าพี่แพรรี่หาไม่ได้แม่ก็รอก่อนนะ เออ พูดเล่นพูดเล่น ทุกคนอย่าไปซีเรียสสิ สรุปผู้หญิงไปขอผู้ชาย เอ้าก็เขาพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะทุกคนใครที่ตามมาจะรู้เลยว่าพี่แพรรี่เขาบอกว่าเขาจะมาขอเรา ทุกคนไปย้อนดูได้เลยมีตามช่อง ช่องที่เคยไปออกก็คือคนนั้นนั่งเคลียร์อะไรเงี้ยทุกคนไปย้อนดูได้เลยนะครับเขาบอกจริงๆนะครับว่าเขาจะมาขอ เอาเราจะพูดเล่นอะไรล่ะเราพูดจริง ช่วงแรกๆเขาก็พูดอยู่พูดในไลฟ์พูดอะไรอยู่เดี๋ยวหนูไปขอเองค่ะทุกวันนี้เนี่ย มันแบบเป็นเหมือนสาวอินเดียที่แบบ ผู้หญิงก็สามารถไปขอผู้ชายได้แล้วอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมอืม
โลกมันเปลี่ยนแล้วครับ
เออโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับเราก็ยินดีครับถ้า เขามาขอเราก็เตรียมตัวเลยครับ เตรียมพร้อมครับ ใช่ใช่แม่จำได้เห็นไหมแม่ดวงจิตยังจำได้เลย ปกรณ์ดื้อไงพี่แพรรี่เลยเปลี่ยนใจไม่ได้ครับพี่เขาไม่เปลี่ยนใจหรอก แต่ก็ไม่แน่นะทุกคนฝากดูแกด้วยนะฟอร์ไม่ได้อยู่กับแกเนี่ย เช็คให้หน่อยนะ ร้ายนัก FC ฝากดูหน่อยนะ ไม่ใช่แบบฟอร์ดไม่อยู่แล้วก็ไปจอแจ้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนอะ ไว้ใจไม่ได้หรอกเด้อ